ใครครับเนี่ยเบอร์แปลกๆซะด้วย โหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลพ่อ นี่หนูเอง
เฮ้ยอีหนูที่ไหนวะเนี่ย เราไม่ได้เลี้ยงใครไว้นะ
ไม่ใช่อีหนูสิพ่อ นี่หนูลูกพ่อไงจำไม่ได้หรอ
แต่เราไม่มีลูกนี่ หรือว่าคอลเซ็นเตอร์
ไม่ได้เงินยุ่งไปหมดเลย
ก็จะได้รีบสมัคร
เอาหน้ามาหัวหน้ามาหัวหน้าเลยครับ
วันนี้ คอลเซ็นเตอร์ เสียงผู้หญิง ตุ๊กตาเหรอลูก แล้วหนูใช้เบอร์ใครโทรมาครับ
เบอร์เพื่อนค่ะพ่อ พอดีหนูทำโทรศัพท์หายอ่ะ หนูจะโอนเงินซื้อของแต่มันโอนไม่ได้ หนูจะขอตังค์พ่อติดตัวไว้หน่อยได้ไหมคะสัก10,000ก็พอจ้ะ
ฮะ10,000เลยเหรอ รู้ไหมว่าพ่อทำงานที่ไหน
ก็ที่ทำงานพ่อไง
แล้วรู้ไหมล่ะว่าพ่อทำงานที่ไหน
โอ๊ยพ่อจะถามอะไรนักหนาเนี่ยโอนเงินให้ลูกแค่นี้ก็ไม่ได้หรือไงอ่ะ
ก็ไม่ได้ไงก็ผมไม่มีลูกนี่ครับโถ ไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกผมไม่ได้หรอก
โถ ฉลาดนักหรอตะลุงระวังจะเป็นโรค NCD ตายนะตะลุง
อย่างผมอะดูแลสุขภาพอย่างดีโดยกรมอนามัยแนะนำ ไม่เป็น NCD แน่นอน
หัวหน้าเราเก่งเว้ย
เก่งมากนะหัวหน้าที่ไม่เป็นเหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์สุดยอด
หัวหน้าเราเก่งอยู่แล้วแล้วพวกนี้นะครับหัวหน้าเดี๋ยวนี้มันมากันหลายรูปแบบมุกมันแพรวๆทางที่ดีนะครับผมว่าวันหลังเวลามันโทรมาวางสายไปเลยอย่าไปคุยกับมันไม่นั้นน่ะเราก็อาจจะเป็นเหยื่อมันได้นะครับหัวหน้าแต่ครั้งนี้โชคดีครับทุกคน
ครับผม
หัวหน้าเราเก่งเราฉลาดสุดยอดปรบมือ